เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ความมันในนัดชิงสายค่ะวันนี้นะคะก็เป็นคิวของฝั่งตะวันออกค่ะ
สนุกมาก
นี่ก็มันไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ
อะไรที่ว่าแน่ๆเนี่ยในฤดูกาลนี้ก็กลับกลายเป็นพลิกล็อกไม่แน่ไปหมดเลยนะคะ
จริงครับ
พูดถึงเกมเมื่อวานค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็เป็นห่วงอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของแอนโทนีเดวิส หลังจากจบเกมเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกค่ะว่าเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากเขายังโอเคอยู่ แม้ล่าสุดเนี่ยทางทีมจะเอารายชื่อของเขาไปใส่ในรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บ สถานะคือ questionable คือ 50-50 นะคะ
ครับ
แต่ยังไงก็ลงแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ และอีกคนหนึ่งค่ะโรบอนเจมส์เนี่ยที่หลายคนก็เป็นห่วงนะคะ เพราะก็มีรายงานการบาดเจ็บของเขาเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร อย่างไรก็ลงแน่นอนทั้งสองคนนี้ไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยตุนเตรียมเคลียร์ตารางเรียบร้อยค่ะตั้งแต่ 8 โมง เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยโหมดเทพีแห่งชัยชนะจะต้องทำงานหนักมาก พรุ่งนี้เราต้องปิดซีรีส์ให้จงได้
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับยังมีรายงานบาดเจ็บเพิ่มเติมครับนั่นก็คือตัวแม่นเนี่ยขวัญใจแอดมินตูนครับอย่างแดนนี่กรีนเนี่ยแหละครับ
ใช่ไหม
<laughs> เขามีอาการบาดเจ็บที่นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็ถามถึงดิออนเวเทอร์ครับว่าหายไปไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เกม2จากซีรีส์ที่เจอกับ Houston Rockets เนี่ยก็ไม่ได้ลงเลยเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบซ้ายครับไม่สามารถทำการแข่งขันไหวเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานเข้ามาว่าตัวเขาเนี่ยอาการดีขึ้นสถานะตอนนี้คือ 50-50 ครับเป็น questionable เหมือนกันไม่สามารถทำการแข่งขันไหวเนี่ยนะครับล่าสุดตอนนี้เนี่ยขยับสถานะแล้วครับเป็น questionable ครับหรือว่า 50-50 แบบนี้ถือว่ามีโอกาสลงสนามแล้วนะครับและสุดท้ายครับอีกนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานว่าทาง
ค่ะ
LA Lakers เนี่ยก่อนทำการแข่งขันเนี่ยเขาได้มีการยื่นเรื่องไปถึงทาง NBA ใช่ไหมครับเกี่ยวกับว่า LeBron James เนี่ยแล้วก็พวกเขาเนี่ยได้ฟาวล์น้อยไปหน่อยหลังจากจบเกมเมื่อวานที่ Denver Nuggets แพ้เนี่ยนะครับทางโค้ชมาโลเนี่ยที่บอกว่าเขาก็ใช้จิตวิทยาเหน็บคืนเหมือนกันครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้ฟาวล์น้อยเหมือนกันเดี๋ยวจะต้องลองมองหาช่องทางในการคุยกับ
ค่ะ
NBA สักหน่อยว่า
ค่ะ
ทำไมพวกเขาได้ฟาวล์น้อยแบบนี้หลายๆคนเนี่ยพอฟังปุ๊บเนี่ยก็เข้าใจว่าทางทีมเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็น LA Lakers หรือว่า Denver Nuggets นะครับส่งจดหมายหรือว่าเขียนคำร้องไปเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทาง NBA แล้วก็สมาพันธ์ของกรรมการเนี่ยเขามีเว็บไซต์ครับเว็บไซต์อันนี้คือให้ทีมเนี่ยยื่น play ไปสมมติว่า play นี้มีปัญหาบอกว่าจริงๆแล้วควรจะได้ฟาวล์เนี่ยยื่นไปยื่นไปส่งไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาไปพิจารณาครับว่าพวกเขาเนี่ยผิดพลาดจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่
ค่ะ
LA Lakers ทำนั่นก็คือสิ่งที่ Denver Nuggets เนี่ยกำลังจะทำเหมือนกันครับนั่นคือยื่นไปว่า play นี้เนี่ย
สนุกเลยนะคะ
ใช่ครับว่า play นี้เนี่ยควรจะได้ฟาวล์นะเขาบอกว่าแม้ว่าจะตาม 3-1 เนี่ยแต่ยังไม่ยอมครับพวกเขายังมีความมั่นใจอยู่ว่าเขากลับมาได้และเขาก็สู้ตายดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้สนุกครับ
8 โมงเช้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้เรากลับเข้ามาสู่ความมันในวันนี้ค่ะ เกมวันนี้นี่ก็สุดมันเลยนะคะ นัดชิงสายฝั่งตะวันออกระหว่างไมอามี่ฮีทกับ Boston Celtics
สำหรับประวัติศาสตร์ใน NBA Playoff เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สำหรับทีมที่ตามแบบ 3-1 แบบนี้เนี่ยแล้วสามารถกลับมาเอาชนะซีรีส์ได้เนี่ยมีทั้งหมด 13 ครั้ง
อือฮึ
ซึ่ง 2 จาก 13 ครั้งนั้นเนี่ยก็มี Boston Celtics นะครับที่สามารถทำได้ครับนั่นคือในปี 1968 กับปี 1981 และวันนี้ครับปี 2020 พวกเขาก็อยู่ในสถานการณ์ 3-1 ครับแต่เรายังไม่รู้นะครับว่าพวกเขาจะกลับมาได้ไหมเราต้องมาติดตามชมกันครับแต่พอเปิดเกมมาวันนี้เนี่ยโอ้โห Boston Celtics เล่นเหมือนแบบไม่อยากจะกลับมาชนะครับโอ้โหทุกคนในทีมเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดเลยการเล่นแต่ละ
ค่ะ
play เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการส่งการยิงทุกอย่างนี่มันดูอืดมันดูเครียดไปหมดเนี่ยพวกทีมของพวกเขาเนี่ยนะตาม
อืม
3-1 ในขณะที่ทาง Miami Heat เนี่ยนำอยู่ 3-1 เนี่ยความกดดันความเครียดในเกมเนี่ยมันน้อยกว่ากันโดยสิ้นเชิงเลยเนี่ยนะครับเจสันเททัมยิงยังไงก็ไม่ค่อยลงลุยเข้าไปก็
อือฮึ
turnover เจเรนบราวน์ก็ยิงไม่ค่อยดีครับข้ามเข้าไปลุยก็ทำไม่ได้เคมบ้าวอลเกอร์ก็ยังยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทุกอย่างของเหมือนว่าอยู่ดีๆเนี่ยทาง
ค่ะ
Boston Celtics เนี่ยก็มีพลังขึ้นมาเจสันเททัมที่ครึ่งแรกดูหงอยๆดูเงียบๆดูอึดอัดเนี่ยนะครับโอ้โหน้องแกก็มาเป็นชุดเหมือนกันครับเหมือนเกมที่ผ่านมานะครับในช่วง
ฮะ
quarter ที่3เนี่ยวันนี้กดไปถึง17คะแนนนะครับในช่วง quarter ที่ 3เนี่ยตอนแรกเนี่ยตามอยู่
อือฮึ
Celtics เนี่ย run ปรูดเดียวครับโอ้โห 20-3 โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับเราเนี่ยพอครึ่งหลังเนี่ยเขาเริ่มลุยและการยิงเส้นมุมข้างอย่างที่บอกนะครับมุม180องศาที่เขาพัฒนาขึ้นมาได้อย่างชัดเจนเนี่ยวันนี้ก็ทำได้ดีนะครับรวมไปถึงการลุยทำแต้มการลุยเอาฟาวเนี่ยวันนี้เจเรนบราวน์เนี่ยถือว่าเป็นหมัด
นั่นสิคะดูอยู่นี่งงเลยนะคะ
1-2 ให้กับเจสันเททัมได้อย่างดีเลยครับในขณะที่เคมบ้าวอลเกอร์วันนี้เนี่ยแม้ว่า field goal โดยรวมเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่วันนี้3คะแนนยังพอมาครับยังพอทำงานมันเลยทำให้เกมของเซลติกในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมาเรื่อยๆจากช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหเหมือนเล่นต่างคนต่างเล่นเนี่ยนะครับพอครึ่งหลังเนี่ยทุกคนเริ่มเล่นเป็นทีมเริ่มมีการส่งทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับแดเนียลไทส์อีกหนึ่งคนแดเนียลไทส์วันนี้เนี่ยตลอดซีรีส์ที่ผ่านมาเกมวันนี้เนี่ยแดเนียลไทส์ทำได้ดีที่สุดครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยวันนี้เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ขึ้นมาสกรีนให้เพื่อนข้างบนพยายามลุยทำแต่เรียกว่าทุกอย่างครับวันนี้ทั้งเกมรับเกม
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
rebound ช่วยกับ Enes Kanter ครับ Enes Kanter เนี่ยลงมา10นาที เกมเนี่ยหลายๆ play เนี่ยเขาพลาดเยอะนะครับแต่ว่าในการที่ลงมา10นาทีเนี่ยเขาทำไป8แต้มไอ้8แต้มนี่ถือว่ามีค่ามากๆครับในช่วงที่แบบเกมมันกำลังอึดอัดมากๆเนี่ยพอเขาลุยเข้าไปปักวงในได้เนี่ยเก็บแต้มใต้แป้น8 คะแนนที่มีค่ามากๆครับและวันนี้ครับตั้งแต่
อือฮึ
quarter ที่3เนี่ยพอขึ้นนำปุ๊บเนี่ยเซลติกส์นี่กดไมอามี่ฮีทอยู่เลยครับ
นั่นสิคะ <chuckles>
ไม่น่าเชื่อแล้วก็เข้าป้ายไปแบบเหนือๆนิ่งๆเลยครับโอ้โหครึ่งหลังนี่แบบเล่นสบายแฟนๆเซลติกเนี่ยดูไปยิ้มไปโอ้โหวันนี้นี่สู้ให้แอดมินเน่มีหน้ามีตาเขาบ้างนะครับวันนี้ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเจสันเททัมครับวันนี้31แต้ม10
จริงค่ะ
rebound 6 assist ครับแม้ว่า field goal โดยรวมเนี่ยจะไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับ 36.4 แต่วันนี้การลุยการทำแต้มจากจุดโทษเนี่ยถือว่าทำได้โอเคมากๆครับเจเรนบราวน์ครับวันนี้ 28 แต้ม 8 rebound วันนี้มาดีครับยิงดีลุยดีช่วยทีมได้สุดๆเลยครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังสำหรับเกมวันนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามเกมมาตั้งแต่แรกเนี่ยจะเห็นเลยว่าในช่วงครึ่งแรกของ
อืม
Boston Celtics เนี่ยมันเต็มไปด้วยความอึดอัด
ค่ะ
เกมของพวกเขาเนี่ยไม่มีความไหลลื่นเลยพอจบพักครึ่งไปปุ๊บเนี่ยโค้ชแบรดสตีเวนเนี่ยเขาพูดสั้นๆเองครับเขาบอกว่าเขาขอให้ทุกคนในทีมเนี่ยช่วยกันสู้ช่วยกันลุยในการเล่นเกมรับหน่อยช่วยกันชนช่วยกันบล็อกช่วยกัน rebound ให้ได้เนี่ย
อืม
แค่นั้นเองครับที่เหลือเนี่ยเขาเปิดเวลาเปิดพื้นที่เปิดเวทีในห้องพักนักกีฬาเนี่ยแหละครับให้นักกีฬาทุกคนในทีมเนี่ยพูดคุยกันเองกระตุ้นกันเองเพราะว่าฤดูกาลที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ตัวพวกเขาแล้วครับเพราะวันนี้เกมนี้เกมหลังพิงฝานะครับถ้าเกิดแพ้นี่คือกลับบ้านทันที
ใช่ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยโค้ชแบรดสตีเวนขอพูดแค่เกมรับที่เหลือเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของผู้เล่นด้วยกันเอง และดูครับโอ้โหพอเปิดมาทุกคนในทีมเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะอยู่ๆมาได้อย่างไรพลังขนาดนั้น
ช่วยกันเล่นแบบ ยังไม่อยากกลับบ้านจริงๆครับวันนี้เขาสู้ได้ดีในช่วงครึ่งหลังพอในช่วงที่แบบเกมมันกำลังดีๆเนี่ยนะครับไมอามี่ฮีทเนี่ยขอเบรกเลยขอ time out ในช่วงที่เบรกเนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตัวโค้ชแบรดสตีเวนเนี่ยเขาจะมีไมค์ติด
อืม ค่ะ อืม
คือมันแล้วแต่คิวนะครับบางเกมเนี่ยก็อาจจะเป็นโค้ชฝั่งฮีทบางเกมจะเป็นโค้ชคนนี้อย่างบางวันจะเป็นนักกีฬาคนนั้นคนนี้
ค่ะ
คือเขาก็จะดูดเสียงออกมาเนี่ยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆได้มีโอกาสฟังเนี่ยคือเสียงของโค้ชแบรดสตีเวนเนี่ยก็จะนุ่มๆหน่อยใช่ไหมครับเขาก็จะประมาณแบบ
วันนี้ผมขอบอกพวกคุณตามตรงเลยนะ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย โดยเฉพาะเปิด quarter ที่ 3 ขึ้นมาเนี่ย พวกคุณเล่นได้ดีมากๆ มันเป็นการเล่นของ Celtics ที่แท้จริงเลยตลอดซีรีส์เนี่ย วันนี้เนี่ยพวกคุณทำได้ดีจริง ๆ
แล้วดูสิครับพอ พวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยครับ18 เกมรวดเนี่ยนะครับ18 ครั้งที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นการที่แบบมาได้ถูกที่ถูกเวลาถูก quarter มากๆใช่ครับถ้าเกิดสมมุติว่า
ต่อชีวิต
quarter ที่3เนี่ยไม่ร้อนแรงแบบนี้เนี่ยโอ้โหแล้วต้องไปยื้อกันจนถึงช่วง
ค่ะ
quarter ที่4 ปลายๆเนี่ยเครียดอีกแล้วครับเพราะว่าทีมของไมอามี่ฮีทเนี่ยเขามีจิมมี่บัตเลอร์ที่แบบโอ้โหเวลาบีบเคี้ยวๆนี่ยิ่งเด่นยิ่งโหดมากๆเนี่ยครับวันนี้ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับที่เหลือก็มารอลุ้นครับว่าเกมหน้าเนี่ยพวกเขาจะตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่ามารอชมกันครับ
เหนื่อยเลยค่ะ ค่ะ ในฝั่งของไมอามี่ฮีทค่ะก่อนที่จะเปิดเกมเนี่ยเขาก็นำอยู่นะคะ3-1ค่ะเปิดเกมมาวันทุกครั้งที่บอลอยู่ในมือของดันแคนโรบินสันเนี่ยแฟนๆบอสตันเซลติกจะถึงกับผวาเลยนะคะความไหลลื่นของฮีทเนี่ยก็ดีอย่างต่อเนื่องทุกคนในทีมเนี่ยกล้าเล่นกล้ายิงมีความมั่นใจมากๆโดยเฉพาะเกมรับของฮีทค่ะวันนี้เกมรับของฮีทเนี่ยดีมากๆเลยนะคะบีบให้ทางบอสตันเซลติกเนี่ยเล่นได้ยากในเกมวันนี้ฮีทเนี่ยถือว่าเข้าตำราใช้เกมรับนำทางเก็บแต้มวงในวงนอกตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยค่ะแสดงให้เห็นถึงการเล่นเป็นทีมที่ดีกว่าบอสตันเซลติกส์และก็เป็นเกมที่2นะคะที่จบครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาสามารถทำแต้มนำบอสตันเซลติกส์ได้แต่พอเปิด
ผวาเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
quarter ที่3มาสิคะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับบอสตันเซลติกส์ค่ะพายุค่ะและมากไปกว่านั้นการยิง3คะแนนของไมอามี่ฮีทเนี่ยอยู่ๆก็ช็อตไปค่ะไม่ว่าจะเป็นดันแคนโรบินสันโกลันดราจิกหรือว่าไทเลอร์ฮีโร่ค่ะช่วงท้ายเกมเนี่ยการเล่นของไมอามี่ฮีทเนี่ยติดขัดอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะเลยทำให้จบเกมเนี่ยแพ้ไปค่ะและผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้โกลันดราจิก23แต้ม4 rebound 4 assist วันนี้ยิง 3 คะแนนได้ไม่ดีค่ะ ช่วงท้ายก็ foul out ด้วย จิมมี่บัตเลอร์ 17 แต้ม 8 rebound 8 assist พยายามเต็มที่แล้วนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีแต่ครึ่งหลังวันนี้แผ่วไปเลย จบเกม Boston Celtics ใช้ความแรงครึ่งหลังเอาชนะ Miami Heat ไปได้ 121-108 ตามซีรีส์มาเป็น 2-3 เกมวันนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยที่เปิดมาดูในช่วงครึ่งหลังเนี่ยค่ะ จะไม่มีทางรู้เลยค่ะ ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยฮีทเนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆเลยนะคะ พอมาเปิดช่วงครึ่งหลังค่ะ งงเลยทีเดียวค่ะ เจอ Celtics เนี่ยวิ่งปรูดเดียวเข้าป้ายไปเฉยเลยด้าน
ของแบม อเดบโยคนเดียวที่มันแย่เนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆมองในเกมนี้ดีๆเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยแมมี่ฮีเนี่ยเหมือนจะยิงดีกว่าทำอะไรก็ดีกว่าเนี่ยครับแต่ภาพรวมทั้งหมดวันนี้เนี่ยการยิง 3 คะแนนของพวกเขาเนี่ยครับยิง 36 ครั้ง
อืม
เข้าแค่ 7 ครั้งเนี่ยก็คือประมาณ 19.4%ทีนี้มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับนั่นคือในช่วง quarter ที่ 3 เนี่ย Boston Celtics เนี่ยที่ตอนแรกก็ rebound ไม่ดีเลยลูกติดติดขัดขัดนี่เข้ามือแมมี่ฮีทหมดเนี่ยพอ
อืม
quarter ที่ 3 เท่านั้นครับโอ้โห Celtics เนี่ย rebound ดีกว่าเยอะเลยครับ 16-5 ตรงนี้ต้องชื่นชม
ค่ะ
Boston Celtics เลยครับว่าพวกเขาเนี่ยแก้เกมมาดีมุ่งมั่นขยันมากขึ้นในการเล่นต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเคลื่อนตัวต่างๆเนี่ยวันนี้เขาทำได้ดีในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับ
อืม
ทีนี้พอพูดถึงเกมวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแบบติดขัดกับกรรมการหลายๆ play บ้างครับ
หลายเพลย์เลยค่ะ
ยกตัวอย่างอย่าง play แรกครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่จิมมี่บัตเลอร์กำลังข้ามเข้ามานะครับแล้วก็เจอกับเคมบ้าวอลเกอร์เคมบ้าวอลเกอร์นี่ยังไม่ทันทำอะไรครับรอแล้วแอนรอเลยครับโอ้โหเป็นการแบบ
อืม อืม
action การ flop เนี่ยแหละครับ flopping เนี่ยแหละครับในจังหวะที่เล่นเนี่ยกรรมการให้ฟาวลงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทาง Boston Celtics เนี่ยเขาก็ขอเวลานอกแล้วก็ขอ challenge
อือฮึ
พอ challenge ปุ๊บเนี่ย ทางกรรมการก็เลยตัดสินใจว่าจังหวะนี้ของจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมันไม่ใช่จังหวะฟาวลง แต่พอดูภาพช้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยแอนเลยทั้งๆที่ยังไม่ได้โดนอะไรนี่คือ
ค่ะ
action รอไปแล้ว จริงๆตามกฎเนี่ยนะครับแบบนี้ก็เรียก flopping พอ flopping แบบนี้เนี่ยทางลีกเนี่ยหลังจากจบเกมมีการรีวิวต่างๆเนี่ยเขาสามารถเตือนนักกีฬาได้นะครับว่าไอการทำแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
ถือว่าไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ได้แบบว่าผิดร้ายแรงเนี่ยนะครับแต่มันไม่ควรทำครั้งแรกเนี่ยเขาจะเตือนก่อนนะครับถือว่าเตือนแล้วนะถ้าเกิดครั้งที่ 2 ยังมีอีกมี
อือฮึ
action หลอกกรรมการดีดหลอกกรรมการแบบนี้เนี่ยโดนทันที 5,000 เหรียญครับหรือว่า
ค่ะ
160,000 บาทเนี่ยนะครับ ครั้งที่ 3 ต่อมาอีกยังโดนยังทำอีก 10,000 เหรียญครับเพิ่มทีละ
ค่ะ
5,000 10,000 เหรียญนี่ก็คือประมาณ 310,000 320,000 บาทเนี่ยนะครับถ้ายังไม่พออีกยังมีครั้งที่ 4 ครั้งที่ 4 ก็เพิ่มเป็น 15,000 เหรียญครับหรือว่า
อืม
480,000 บาทเนี่ยครับถ้ายังไม่พอครับครั้งนี้มีครั้งที่ 5 อีก ครั้งที่ 5 นี่ double ครับเป็นเท่าตัวเลยกระโดดมาเป็น 30,000 เหรียญหรือประมาณ 960,000 บาทเนี่ยนะครับเรียกว่าปรับแบบทวีคูณเงินขึ้นไปเลยแบบนี้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับไอการขอ challenge ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่า Celtics เนี่ยก็โอเค
อือฮึ
เพราะว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยไม่ได้ฟาวล์ลง แต่พอดูภาพช้าของเคมบ้าวอลเกอร์อย่างที่บอกเนี่ยโอ้โหมาคัสสมาร์ทอาจจะภูมิใจก็ได้นะครับ เป็นอาจารย์ในการ flopping ให้เคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยเรียนรู้โอ้โห action เดี๋ยวนี้มี action นะเคมบ้าวอลเกอร์
อื ม อื ม อืม
ทีนี้ไปต่อกันที่ play ที่ 2 ครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะการงัดกันระหว่างอังเดรกูดาร่ากับแดเนียลไทส์บริเวณใต้แป้นนี่แหละครับ
อืม
แต่พอดูภาพช้าเนี่ยอังเดรกูดาร่าเนี่ยยังไม่จบมีการถองศอกเข้าไปครับบริเวณคางของแดเนียลไทส์เนี่ยก็คือมีการพอมันมีการฟาวล์ที่แบบว่าเหนือไหล่ขึ้นไปแบบนี้กรรมการต้องดูรีวิวครับ
ค่ะ
แต่พอดูรีวิวปุ๊บเนี่ยทางกรรมการเขาก็ตัดสินใจว่า play นี้เนี่ยมันเป็น play ที่ไม่ได้อยู่ในการเล่น
อืม
และทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นคนทำแต้มหรือว่าเป็นคนทำจังหวะการทำแต้มต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็เลยให้เป็นฟาวล์เทคนิคครับกับอังเดรกูดาร่าพอเป็นฟาวล์เทคนิคปุ๊บแบบนี้เนี่ยทาง
อืม อืม
Celtics ก็จะได้ยิง 1 ครั้ง
ค่ะ
ใครก็ได้ครับเลือกใครก็ได้มายิง ทีมก็เลือกเจสันเททัมมายิง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับ
อืม
ทีนี้มาต่อกันที่ play ที่ 3 อันนี้อาจจะค้านสายตาของแฟนๆไมอามี่ฮีทครับของอย่างแอดมินตูนเนี่ยครับวันนี้เนี่ยเขาดูเฮ้ยลูกนี้มันไม่น่าฟาวล์
ใช่ค่ะ เอามันก็เป็นจังหวะเลธรรมดา
ใช่ครับ คือจังหวะที่โกรันดราจิกท้ายเกมเนี่ยครับโกรันดราจิกนี่ก็ลุยเข้าไปครับแล้วก็พยายามวางบอลเนี่ยแต่เข่าของเขาเนี่ยมันไปกระแทกกล่องดวงใจของแดเนียลไทส์
อืม
กรรมการให้เป็นฟาวล์เกมบุก ทางไมอามี่ฮีทก็ขอเวลานอกแล้วก็ขอ challenge ขอดูภาพช้าเนี่ยให้กรรมการดู
อืม
พอดูไปดูมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงจังหวะที่เข่ากระแทกเนี่ยนะครับแต่มีการได้ยินเสียงแว่วๆนะครับบอกว่าจังหวะแขนของโกรันดราจิกเนี่ยไปดันแดเนียลไทส์
อ๋อ
ซึ่งพอดูภาพช้าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่การดันนะครับเพราะว่าโกรันดราจิกเนี่ยเขาก็เหมือนเอาขึ้นไปวางคน
อืม อืม ใช่ค่ะ
เวลาคนเลบอลธรรมดาเนี่ยมันก็มือก็คือกลางปกติ
อืม
แต่มันไม่ใช่ลักษณะที่เขาไปดันไปอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ใช่ action แบบนั้นเลย แต่พอดูภาพช้าแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการครับสุดท้ายเนี่ยก็ยังบอกว่าเป็นการฟาวล์ของโกรันดราจิกและสุดท้ายก็
ค่ะ
foul out ออกไป ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับโอ้โหเพราะว่าอีกหลายนาทีเลยโกรันดราจิกนี่ foul out ออกไปละ
ใช่ และในเกมวันนี้ค่ะในส่วนของ Miami Heat เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ตุนเสียดายนะคะนั่นก็คือความร้อนแรงของไทเลอร์ฮีโร่ค่ะเกมวันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยร้อนแรงคนที่ดูเกมอยู่ในวันนี้นะคะอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะวันนี้ทำไมน้องเขาไม่ค่อยร้อนแรงเลยแต่ไม่ร้อนแรงยังไงเนี่ยค่ะในเกมวันนี้เนี่ยเขาทำแต้มไปถึง14คะแนนนะคะแล้วก็เป็นเกมที่14ติดต่อกันในเพลย์ออฟค่ะที่เขาสามารถทำแต้มได้2หลักแบบนี้และมากไปกว่านั้นเพลย์ออฟครั้งนี้ถือว่าเป็นเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตของตัวเขาเองด้วยค่ะถือว่ายอดเยี่ยมนะคะยังถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับ
อืม ใช่ใช่
rookie คนนี้ค่ะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยวันนี้เทพีแห่งชัยชนะก็แอบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจเลยทีเดียว
พอพูดถึงครึ่งหลังเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยมันเป็นความสุดยอดของ Boston Celtics ใช่ไหมครับในมุมเดียวกันครับกลับกันเนี่ยมันก็เป็นความย่ำแย่ของ Miami Heat ครับที่ quarter เดียวเนี่ยเสียระดับ 41 คะแนนแบบนี้โอ้โหมันเยอะมากๆครับย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับนั่นคือนัดชิงปี
ใช่ค่ะ
2014 ครับตอนนั้นเนี่ย Miami Heat เจอกับ San Antonio Spurs เนี่ยนะครับโอ้โหโดนเหมือนกันเลยครับ quarter เดียวแบบนั้นเลยที่มันน่าแปลกใจกว่านั้นก็คือแต้มเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย วันนั้นเนี่ยก็โดน 41 แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ทำใส่เขาได้ 25 41 ต่อ 25 แบบเดียวกันเลยครับ ที่แตกต่างก็คือแค่ทีม แล้วก็รอบ
อืม
นั้นรอบ NBA Finals อันนี้นัดชิงสาย แล้วก็ quarter ครับ วันนี้เนี่ยโดน quarter 3 แต่ปี 2014 เนี่ยโดน quarter แรกเลย โอ้โห แต่ที่น่าประหลาดใจคือแต้มเท่ากันเป๊ะเลย 41-25 ก็ถือว่ามันเกิดขึ้นได้ยากจริงนะครับ ผ่านมาตั้ง 6 ปีนะกว่าจะเจอแบบนี้เนี่ยวันนี้นี่ถือว่าผิดวันมากๆครับ
แล้วเกมหน้าไม่เกิดแล้วนะคะ แบบนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่แน่ใจครับต้องรอชมกันครับ
จะอย่างไรก็ตามค่ะทางไมอามี่ฮีทเนี่ยก็ยังถือว่าได้เปรียบค่ะ เพราะว่านำซีรีส์อยู่
ครับ
3-2 เกมหน้าห้ามพลาดนะคะ เช้าวันจันทร์ 6 โมงครึ่งค่ะ ดูซิว่าฮีทเนี่ยจะสามารถปิดซีรีส์นี้ได้ไหม หรือว่าจะไปต่อเกม 7 ค่ะ รอลุ้นกันค่ะ
ทีนี้เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ครับ วันนี้ให้ 2 Play ครับ Play แรกเนี่ยเป็นจังหวะที่มาคัสมาเนี่ยโยนยาว ดันแคนโรบินสันอย่าเข้ามาจังหวะนี้เสร็จเลย เราไปต่อกันที่ Play ที่ 2 ครับ จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะความสามารถเฉพาะตัวจริงๆครับของเจสันเททัมใส่กับอังเดรอิกูดาร่าครับโอ้โหอังเดรอิกูดาร่านี่ก็พยายามประกบแน่นแล้วนะครับ แต่จังหวะนี้โอ้โหเจสันเททัมเนี่ยมี spin เสร็จตามด้วย fadeaway ยิงระยะกลางสุดยอดมากๆครับ ถ้าเป็นช่วงครึ่งแรกเนี่ยปล่อยไปเลยลูกนี้ไม่ลงแน่ <laughs> แต่พอมันเป็น quarter ที่ 3 เจสันเททัมนี่ร้อนแรงจริงครับ
ร้อนจริงๆค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับ
เพื่อนๆคิดยังไงคะ เกมหน้าเนี่ยอย่างไรดีคะ จะปิดซีรีส์หรือจะต่อเกม 7 คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ
เกม 7เกม 7
ท้ายสุดนี้กดไลค์
กด sub
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ